สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะมาทำตามแนะนำของพี่คนนี้นะครับ ที่พี่เขาบอกว่าให้ใส่ปากครกรถอ้าย เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า <coughs> ปากครกเนี่ย มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะทุกคน อันนี้ผมจับดูแล้ว เล่มนี้คมนะครับ <coughs> เล่มนี้ก็คม เล่มนี้ก็คม เดี๋ยวผมจะหาเล่มที่มันไม่ค่อยคมนะทุกคน ผมอันนี้ดูก่อน มีแต่เล่มคมๆทั้งนั้นเลย ขนาดมีดสองคมยังคมอ่ะทุกคนดูดิ นะ เดี๋ยวผมจะลองก่อนนะครับว่าคมขนาดไหน มีที่นาคมมากเลยนะ ตอนนี้พี่กิตอยู่นานะครับทุกคน เดี๋ยวหาเล่มที่ไม่คมก่อน นี่ได้แล้ว งูดูดิทุกคน สนิมเคลอะเลย เป็นมีดพร้านะ มีดอยู่ที่นาเนี่ยรู้สึกว่าจะคมหมดนะทุกคนถ้าพี่กิตจะไป ลบคมก็ จะยังไงยังไงอยู่นะครับเดี๋ยวพี่กิตก็จะลองดูนะแต่เอาไว้ท้ายๆก่อนเดี๋ยวพี่กิตจะลองเล่มนี้แหละน่าจะ ไม่คมน้อยที่สุดแล้ว เดี๋ยวเรามาลองกับ มีดพร้าก่อนนะว่า จะเป็นยังไงถ้าเอามาถูกับปากครกนะครับ โอ้ทุกคนดูดิ ดูใกล้ๆนะครับ คมอยู่นะทุกคนดูดิเนี่ย มีคมขึ้นอยู่นะครับ เฮ้ยจับดูก็อันนี้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวลอง ตัดโอ้โหดูดิ คมเฉยอะ ไม่น่าเชื่อ โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาลองกับมีดเล่มนี้ดูนะเมื่อกี้พี่กิตลองตัดกระดาษดูแล้วผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลบคมเขาหน่อย ลบยังไงดีเนาะเดี๋ยวนะ มันต้องสับไม้หรืออะไรสักอย่างฮะทุกคน เล่มนี้ดีไหม มีดบางถ้านำมาสับท่อนไม้รู้สึกว่า จะลบคมได้ดีที่สุดนะทุกคนเดี๋ยวผมจะฟันเลยนะ ดูนะทุกคนดูเหมือนว่าคมก็จะถูกลบไปเยอะพอสมควรนะครับ เนี่ย พอเราใช้ฟันไม้เมื่อกี้ถ้าคมมากๆมันก็จะปาดชุดลงมาเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลบออกก่อน ลบคมออกอีก อ่ะโอเคอันนี้คือไม่เข้าแล้ว เห็นไหมทุกคนถ้าเรากรีดลงไปมันจะไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเรามา ถูกับปากครกดู อื้อหือ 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 ใช้ได้อยู่นะทุกคน แก้ขัดได้อยู่นะครับ เนี่ย เอาละครับ สรุปแล้ววิธีของพี่เขาก็ใช้ได้นะครับ ทุกคนถึงจะไม่ดีเท่ากับหินลับมีดนะครับ แต่ปากครกเนี่ย หรือว่าครกหินเนี่ยก็มีลักษณะเป็นหินเป็นไอ้นี่นะ ทุกคนสามารถที่จะนำมาถูเพื่อลับคมมีดได้นะครับ เวลาที่แบบเราไม่มีหินลับมีดนะครับ ก็ใช้แก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะครับ ทุกคนหรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอามีดถูกันก็ได้นะ ทุกคนแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูปรับใช้ดูครับทุกคนเอาละครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ